ดูงานคอยอาจารย์
อืม นี่ไปซื้อหนังสือเหรอ
ให้อาจารย์มาเซ็น ว่าจะได้
อ่ะ
ชื่อ ดอนจักริน
จักริน
ครับ
ชื่อเล่นที่ดอน
ดอน
อ๋อโอเค
จะได้เอาอาจารย์เป็นแบบอย่าง
ดอน
ครับ ว่างจากแบบทำงานประจำ ความสุขดีคลายเครียด
เหี้ยมึงนี่เก่งนี่ ได้ น่ามาเจอกูสักสิบปีที่แล้ว
มาแล้วเมื่อสัก ยี่สิบปีแล้วก่อนยี่สิบปี
เอาไอสัตว์นั่นทำไมมึงไม่เจอกู
อาจารย์ไม่อยู่ตอนนั้น
โอ้ถ้ามึงเจอกูนี่มึงอยู่กับกูมาจนเดี๋ยวนี้นะ
มา ใช่
โอ้ยเหี้ย
มาก็ ไม่เจอเมื่อ
โอ้โห
เกือบยี่สิบปีที่แล้ว
แม่งเหี้ยมาเจอตอนกูวางมือแล้วไอ้ห่า
อ่าไม่เป็นไรแต่อาจารย์ยัง้มีผลงานให้ติดตามให้เป็นตัวอย่าง
โอ โอ้ไอ้เหี้ยมึงเก่งนะเนี่ย ฮะ
เยอะ
ไอ้เหี้ยเนี่ยเสียดายชิบหาย เสียดายวันนั้นไม่เจอกันนะถ้ามึงเจอป่านนี้มึงเป็นลูกศิษย์กู
ใช่ผม
แบบยิ่งใหญ่แล้ว
ผมจะมาทำอันนี้อาจารย์ผมจะมาทำสมบัติอาจารย์
ไอ้ห่าเอ้ย โชคชะตาเอาเป็นชาติหน้าแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> อาจารย์
นะชาติหน้ามึงเกิดตามกูมา
ครับ
นี่ก็ยังดีเราได้เจอกันนะเนี่ย
ครับ
โอ้กูเสียดายมึงมากนะแต่ที่
ไม่เป็นไรครับมีอาจารย์เป็นตัวอย่างให้
โอ้โหไอ้เหี้ยนี่ โอ้โหไอ้ห่ามึงเก่งชิบหาย
ครับ มันต้องทำไปเรื่อยอาจารย์รู้ว่า รู้ว่าทำไปสักระยะหนึ่งแล้วก็พอแล้ว
มึงแน่มึงแน่จริงๆนะมึงแน่จริงๆนะโอ้โห สุดยอดมึงไง
ไม่เป็นไร
วางมือหมดแล้วส่งเสริมมึงแล้วกันเป็นกำลังใจให้มึง
อ่าครับ
สู้ต่อไป
รุ่นหลัง